ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Mitsubishi Triton นะคะ คันนี้ขายเงินสดนะคะทุกท่าน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็น Mitsubishi Triton Cab ปีศูนย์หก เกียร์ธรรมดานะคะ สภาพสวย บอดี้สวยค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ วิ่งดีประหยัดน้ำมันไม่ซดนะคะ ห้องเครื่องสวยๆ สะอาดเอี่ยมเลยค่ะทุกท่าน บอดี้ก็สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สีสันรอบคันก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลาค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงในรถนะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องเล่น เครื่องเล่นเสียงเพลงใช้งานได้ปกตินะคะ รถขับดีค่ะ ช่วงล่างดีค่ะ ซีสวยล้อแม็กพร้อมยางดอกยังดีอยู่นะคะ ก็ไปใช้งานกันได้แบบยาวๆนะคะทุกท่าน เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบยังไม่ขาดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่าน Mitsubishi Triton ปีศูนย์หกนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐม ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สามารถที่จะโทรไปคุยสอบถามข้อมูลนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินใส่รายละเอียดไว้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ